อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า ฤกษ์งามยามดี 9 โมงเช้าของวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายน 66 ค่ะพี่น้อง คลิปนี้จะมาเบิ่งวิธีปลูกหญ้าไนจ้า แบบตมจ้า <laughs> แบบตมค่ะ พื้นที่น้อยๆ ข้างสาน้ำนี่ค่ะ เพิ่นขุดสาน้ำใหม่เนาะค่ะ เพิ่นเลยแต่งพื้นที่แล้วมันได้พื้นที่ว่างตรงนี้นำแหมค่ะ เฮาก็เลยจะเอาหญ้าไนมาใส่ค่ะ พ่อเพิ่นกำลังไปเอาหญ้ามาค่ะ เพิ่นตัดไว้แล้วค่ะ สองเข่งค่ะ เพิ่นจะให้แอดมินนี่แหละค่ะ เป็นผู้ปลูก เพิ่นว่าปลูกงาม เพิ่นว่าเพิ่นเหยาะใส่ไหมคะ ปลูกงาม หว่านพอดี เพิ่นว่าได้ค่ะ เพิ่นเอามาแล้วค่ะ ค่ะ วันเสาร์ที่ 10 มิถุนายน 9 โมงเช้านี่ค่ะ อยู่ข้างสาน้ำนี่เนาะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นคอก คอกกวาง นี่จ้า กะว่าสิใส่สองเข่ง หว่านแบบแน่นๆ เลยพี่น้อง มันบ่ขึ้นมันสิไปไสเนาะค่ะ บ่ขึ้นสิไปไส นี่ค่ะ สองเข่งก็พอแล้วจ้ะ พี่น้อง เฮาก็หว่าน หว่าน หว่าน เฮาก็เหยียบ เหยียบ เหยียบลงเลยค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอโตไปปลูกหญ้าก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้แอดมินเป็นคนปลูกจ้า <laughs> ไปเอามาจากไร่ของไร่ลูซี่เนาะค่ะ บัดที่นี่ช่วงหนึ่งน่ะลูซี่มันมีน้ำขังค่ะ ลูซี่บ่ขึ้น ก็เลยเอาหญ้าไนลงเนาะค่ะ หญ้าไนลง หญ้าไนงามจ้า บัดนี้ก็ค่อยขยายพันธุ์ไปจ้า หญ้าไน มีอยู่หน้าเถียงแล้วก็สิอยู่นี่นำค่ะ บ่นับอันที่ไฮ่ที่เขานกขึ้นหลายๆ เด้อค่ะ อันนั้นกำลังสิค่อยแก้ไขปัญหาไปเนาะค่ะ ชีวิตกะสู้ต่อไปเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปปลูกหญ้าก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีค่ะ